Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของกลุ่ม Hexenzirkel กลุ่มแม่มดสุดแกร่งแห่งโลก Genshin Impact ที่อาจมีพลังเหนือกว่าเทพเจ้าก็เป็นไปได้นะ เพราะในเกม Genshin Impact นี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยตัวละครและเรื่องราวลึกลับมากมาย แต่เรื่องที่น่าสนใจสุดๆนะเพราะว่าสเกลพลังเนี่ยคาดเดายากมาก แต่รู้แค่ว่าสูงมากๆ ก็คือกลุ่มแม่มด Hexenzirkel นี่เอง ที่แทบไม่มีใครรู้จักที่มาที่ไปหรือตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอเลยนะ ว่ากันว่านี่คือกลุ่มตัวละครที่แข็งแกร่งแบบสุดๆ และมีพลังถึงขั้นสามารถกุมชะตาของโลกใบนี้เอาไว้ได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อมูลอะไรบ้าง และตึงแค่ไหนนะ ซึ่งแน่นอนถ้าหากข้อมูลในคลิปนี้มีผิดพลาดตกหล่นบางอย่างไปเนี่ย ก็เสริมกันมาได้เลยเต็มที่เลยนะครับผม ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับ แล้วก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม พูดถึงคำว่า Hexenzirkel ก่อนนะคำนี้เอาจริงเนี่ยถูกกล่าวถึงตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆแล้วเลยนะ ผ่านตัวละครลิซ่าและบาบาร่าเป็นตอนที่เธอเนี่ยพูดถึงโมนาและเธอก็พูดถึงว่าโมนาเนี่ยเป็นจอมเวทสาวที่เก่งคนหนึ่งแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคม Hexenzirkel ของเหล่าแม่มดหรอกนะ การสังเกตต้นไม้โบราณการจัดปาร์ตี้น้ำชา แค่ฟังก็ยุ่งยากแล้วอ่าก็คือลิซ่าเนี่ยก็รู้จักสมาคมนี้อยู่แล้วนะส่วนของบาบาร่าเนี่ยก็อยู่ในเนื้อเรื่องของเธอด้วยที่เป็นนิตยสารไอดอลของ Alice มีข้อความหนึ่งบอกไว้ว่าหนึ่งในสมาชิกเก่าของสมาคม Hexenzirkel แม่มด Alice ผู้เจอคนมานับหมื่นอ่าก็เป็นตัวการันตีว่าไอตัวคำเนี่ยสมาคมเนี่ยมีมานานมากแล้วนะแต่ด้วยความที่เกมยังใหม่อยู่ตอนนั้นนะก็เลยไม่ค่อยมีคนสนใจคำนี้เท่าไหร่ว่ามันคืออะไร แต่ปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันถูกค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดนะจนมีระดับหนึ่งแล้วนะ Hexenzirkel เนี่ยเป็นสมาคมแม่มดที่กาลครั้งหนึ่งเนี่ยเคยใจกล้าท้าทายเทพแห่งลมด้วยนะ แต่เทพลมเนี่ยบอกว่าอย่าแข่งด้วยกำลังเลย เรามาดีดพิณขับร้อง ใช้บทกวีมาจบความขัดแย้งกันเถอะ นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเหล่าแม่มดก็จะจัดประชุมภายในป่าเขาหรือริมขอบผาหรือบนท้องฟ้าเท่านั้น พวกเขาเนี่ยจะนำเรื่องราวและความลับมายังโต๊ะน้ำชาเพื่อยุติข้อขัดแย้ง แม่มดจะไม่ทะเลาะกันเองนะ ซึ่งมีใบชาและเค้กแสนอร่อยนะเป็นสักขีพยานของคำสาบานนี้ Hexenzirkel เนี่ยก็เป็นกลุ่มแม่มดสุดลึกลับนั่นเองที่ศึกษาเวทมนต์ต้นไม้โบราณและความลับของโลกแท่เวทนะ แล้วก็เขาเป็นผู้หญิงทั้งหมดแล้วก็ทุกคนสนิทกันมากๆ เหมือนพี่น้อง และมีความสามารถเหนือธรรมชาติแบบคาดเดาไม่ได้เลยด้วยนะ แล้วบางคนเนี่ยสเกลพลังอาจจะทัดเทียมหรือเหนือกว่าเทพเจ้าอีกด้วยนะ ซึ่งใน พี วี เนื้อเรื่อง Genshin Impact ก็จะมีซีนที่เหล่าแม่มดทั้งแปดเหมือนล้อมรอบอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีเหมือนรากไม้ออกมาด้วยนะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลแบบปลีกย่อยแต่ละคนเท่าที่รวบรวมได้กันดีกว่าว่าแต่ละคนมีใครและมีที่มาที่ไปเป็นยังไง คนแรกเลยครับก็คือ Alice รหัสคือตัว A คนที่ไม่โกหกนั่นก็คือแม่ของน้องคลีนั่นเองนะเธอเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษที่มีหูแหลมยาวคล้ายกับเอลฟ์เป็นแม่มดที่น่าจะมีข้อมูลเยอะที่สุดแล้วในบรรดาแก๊งนี้ทั้งหมดเลยเพราะในเนื้อเรื่องเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วด้วยนะหลายครั้งมากๆตามอีเวนต์ต่างๆแต่มาแค่เสียงนะแล้วก็อลิสเนี่ยยังเป็นคนที่ก่อตั้งสมาคมนี้เลยด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ปรากฏตัวในเกมโดยตรงยังไม่เห็นหน้าตาเลยสักนิดแต่ก็มีบทบาทสำคัญสุดๆในโลกแทแวด และมีอิทธิพลต่อหลายตัวละครมากๆโดยเฉพาะน้องคลีนะแล้วก็อลิสเนี่ยเธอยังเป็นคนเขียนหนังสือนำเที่ยวแทแวด ซึ่งเป็นหนังสือแนะนำการเดินทางที่นักผจญภัยนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งไม่ทราบได้นะที่อลิสได้พบกับพ่อของน้องคลีซึ่งเป็นนักผจญภัยชื่อดังก่อนที่จะมีลูกด้วยกันก็คือคลีแล้วก็ตัดสินใจอาศัยอยู่ที่มอนสเตด ซึ่งแทบไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสามีของอลิสหรือว่าพ่อของน้องคลีเลยนะฮะและคาดการณ์ว่าเธอน่าจะมีอายุมากกว่าห้าร้อยปีแล้วด้วยอลิสเนี่ยก็เป็นคนที่รักอิสระชอบทำอะไรตามใจตัวเองซึ่งก็น้องคลีเนี่ยก็สืบทอดต่อมาแบบเต็มๆเลยนะลูกป่วนยังไงก็คือแม่ก็ป่วนมาก่อนแบบนั้นเลย วีรกรรมสุดป่วนที่อลิสเคยทำเนี่ยก็มีอยู่มากมายจริงๆนะตามที่เธอได้เขียนลงในหนังสือนำเที่ยวแทแวดซึ่งผมจำได้ว่าช่วงเกมเปิดใหม่ๆคนก็อ่านหนังสือนี้กันแล้วก็ขำขันกับตำนานของอลิสแต่ละอย่างนะฮะ เช่นอย่างตอนอยู่ที่มอนสเตดเนี่ยอลิสเคยคิดจะจับฮิลิเชลมาใช้แรงงานทาสโดยใช้ในการผลิตพลังงานหมุนเวียนส่วนฮิลิเชลที่แก่แล้วก็หมดพลังแล้วเนี่ยก็จะไปแปรรูปเป็นอาหารแล้วก็ส่งให้กับฮิลิเชลที่แข็งแรงไว้ใช้งานต่อโอ้โหเป็นไงไอเดียล้ำเลิศมาก แล้วก็เคยระเบิดไอตัว Storm Terror ไลเพียงเพื่อจะทำให้ขึ้นหอคอยได้ง่ายขึ้นด้วยนะ <laughs> ลูกระเบิดภูเขาส่วนแม่ระเบิดหอคอยนะ แล้วก็เป็นคนนำเอาคำว่าไอดอลมาเผยแพร่ในมอนสเตดซึ่งเป็นคำที่มาจากนอกโลกนะเขาว่ากันแบบนี้นะ บาบาด้าตอนแรกไม่รู้จักคำนี้ด้วยซ้ำนะฮะ ส่วนตอนอยู่ที่ลีเว่เนี่ยเขาบอกว่าอลิสเคยเดินทางร่วมกับ zhongli ด้วยซึ่งในตอนนั้นเนี่ย zhongli เป็นคนที่จริงจังและเข้มงวดมากแต่ว่าอลิสเนี่ยสามารถทำให้มันตลกจน zhongli ขำได้นะ แล้วก็เคยใช้ยาผสมกับ potion ให้ทหารลีเว่คนหนึ่งกินหลังจากนั้นเนี่ยทหารคนนั้นก็เริ่มเลียนแบบคำพูดของคนอื่นอย่างไม่ยอมหยุดนะน่าจะเป็นน้ำยานกแก้วนะฮะ แล้วตอนอยู่อินาซุมะครับเคยรู้จักกับยาเอะมิโกะด้วยเป็นไงเธอเรียกยาเอะว่ายายหนูนะอลิสเคยแกล้งยาเอะจนร้องห่มร้องไห้เลยอะแล้วล่าสุดเนี่ยมีการชวนกันไปดื่มเหล้าด้วยอลิสดันเมาก่อนซะงั้นนะเอออย่างนี้ก็ได้นะ ยังไม่พอเคยพาโยมิยะไปรวบรวมลูกกวาดจากงานเทศกาลเพื่อเอามาทดสอบกับส่วนประกอบใหม่ๆ แต่ไม่นานเนี่ยก็ถูกทีมดับเพลิงล่าตัวไปยังชายหาดที่เงียบสงบนะ และเธอเคยทำน้ำยา potion ระเบิดใส่ซาระจนขนบนปีกซ้ายของเธอหายไปหมดต้องใช้เวลากว่าครึ่งเดือนถึงจะงอกมาใหม่โอ้โห นึกภาพซาระปีกโล้นไม่ค่อยออกเลยนะ แล้วก็มีการชวนอายากะเป็นไอดอลด้วยแต่ว่าโดนปฏิเสธไปหลายครั้ง <laughs> แล้วตอนที่เธอไปที่ทาทาราสึนะเนี่ยก็ได้แอบปรับเปลี่ยนพารามิเตอร์ของเตาหลอมเพื่อให้ผลผลิตน้อยลงแต่ว่าความปลอดภัยเพิ่มขึ้นโอ้โหอันนี้วีรกรรมดีเพื่อช่วยเหลือคนงานนั่นเอง และสุดท้ายเธอเคยพยายามใช้กรงแบบพิเศษเพื่อดักแมวในศาลเจ้าแต่ดันถูกมิโกะหยุดเอาไว้ซะก่อนนะ คืออะไรเนี่ยมาป่วนทุกเมืองไม่ได้นะที่สเมรุก็ยังไม่จบนะเนี่ยอลิสรู้จักกับโดริด้วยและทั้งสองเนี่ยเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันเธอมักจะให้คนส่งสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆของเธอไปให้โดริเสมอและโดริก็หาวิธีส่งโมราไปให้ถึงมืออลิสหลังการซื้อขายนะ ซึ่งอลิสเป็นคนเดียวที่โดริไม่เคยคิดจะเหลี่ยมใส่เลยเพราะเธอมองว่าอลิสเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้เธอมีทุกวันนี้ได้โอ้โหนี่มีเบื้องหลัง back ใหญ่นี่เองนี่แหละวีรกรรมปั่นๆคือเอาจริงยิบย่อยกว่านี้เนี่ยก็ยังมีอีกนะแต่เท่านี้ก็คือเยอะแล้วนะ ในด้านของพลังเนี่ยอลิสก็โอ้โหมีความเชี่ยวชาญในด้านเวทมนต์หลายแขนงสุดๆเช่นกันทั้งการเล่นแร่แปรธาตุความรู้ลึกลับจากนอกโลกการประดิษฐ์สิ่งต่างๆที่ไม่เคยมีเนี่ยให้มีขึ้นมาได้นะ อย่างเช่นการสร้างเกาะแอปเปิลทั้งหมดขึ้นมาเลยนะแค่เพื่อให้ลูกตัวเองเนี่ยได้มาเที่ยวสนุกสนานกับเพื่อนๆน่ะบ้าไปแล้วแล้วก็เคยมอบขวดวิเศษให้แก่อิดิยาซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ในอีเวนต์ Secret Summer Paradise patch สามจุดแปด ด้วยที่เราเหมือนไปเล่นสวนสนุกอ่ะเป็นขวดที่ขอพรให้กลายเป็นจริงในขวดได้หนึ่งอย่างนะซึ่งตัว เอ็น พี ซี อิดิยาเองเนี่ยเขาบอกว่าอยากไปที่ไกลแสนไกลไม่มีใครหาเจอก็เลยกลายเป็นว่าไปอยู่ในกลางทะเลทรายอาศัยอยู่ในมิติภายในขวดที่มีชื่อว่าแดนมายากระจกเงานะฮะและอลิสก็เคยร่วมมือกับบาบิลลอสและเอนเดอร์สดอเตอร์ซึ่งเป็นสมาชิก Hexenzirkel ด้วยกันเนี่ยเพื่อสร้างซิมูลังคานะเป็นเกาะอีเวนท์ที่ให้เราเนี่ยเข้าไปยังโลกนิทานประมาณ patch สี่จุดแปด โดยมีคำอธิบายบอกไว้ว่าในอีเวนต์นะนะบอกว่าเทพธิดาผู้สร้างโลกผู้ควบคุมพลังแห่งเวทมนต์และสสารมอบพลังชีวิตให้แก่เราจนก่อเกิดเป็นทิวทัศน์ต่างๆและเป็นเพราะเธอทำให้ซิมูลังคาเนี่ยสามารถอยู่รอดในโลกต่างๆได้มากมายซึ่งก็หมายถึงอลิสนั่นเอง จากที่เราได้เห็นพลังหลายๆอย่างของอลิสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับมิติหรือการสร้างสิ่งต่างๆที่มันเหมือนกับสร้างความเป็นจริงเลยอ่ะอย่างเช่นเกาะแอปเปิลอย่างเงี้ยสุดมากและอลิสเองเนี่ยเธอก็เป็นคนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของต้นเออร์มินซูด้วยนะซึ่งคนที่ไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มาจากนอกโลกเท่านั้น ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าอลิสนั้นอาจจะมาจากนอกโลกก็เป็นไปได้นะ ปัจจุบันนี้เนี่ยอลิสก็เดินทางไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะก็เลยฝากคลีเอาไว้กับอเวโดและกองอัศวินฟาวเนียสให้เป็นคนดูแลนั่นเองก็จะเห็นว่าอลิสเนี่ยข้อมูลเยอะมากๆเยอะที่สุดในบรรดากลุ่มนี้ทุกคนนะ และและมีเรื่องน่าสงสัยสุดๆอีกเรื่องนึงสุดท้ายคืออลิสเรียกลิซ่าว่าพี่ด้วยคือนี่แปลกสุดๆเพราะตัวของลิซ่าเนี่ยมีฉายาว่าแม่มดกุหลาบนะคือเป็นแม่มดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสมาคมเนี่ยนะ และลิซ่าเป็นตัวละครที่ความลับเยอะสุดๆดูแบบมีพลังซ่อนเร้นแน่ๆนะในเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะดูเหมือนคนธรรมดาแต่ว่ามีบทไม่เยอะไง การที่อลิสเนี่ยที่มีอายุมากกว่าห้าร้อยปีเรียกลิซ่าว่าพี่ก็ดูแปลกๆเพราะอย่างยายเอกก็ยังเรียกว่ายายหนูอยู่เลยนะก็นั่นแหละแถมให้นะซึ่งเป็นเรื่องแถมที่น่าสงสัยแบบจริงจังมาก ไปต่อกันดีกว่านะคนอื่นๆอาจจะไม่ยาวมากแล้วนะคนที่สองก็คือบาบิโลนั่นเองรหัสตัว บี นะเทพธิดาพยากรณ์นะอ่าเทพธิดาพยากรณ์คนนี้เนี่ยเป็นผู้ควบคุมวิถีดวงดาราทำให้หมู่ดาวมีการหมุนเวียน ทำให้โลกขับเคลื่อนไปเธอเป็นอาจารย์ของโมนานะโดยมักจะถูกโมนาเรียกว่ายายแก่และเป็นคู่ปรับของอลิสด้วยเธอเป็นผู้คิดค้นศาสตร์แห่งดวงดาวน้ำนี่ที่โมนาวาดรูปอ่ะเป็นศิลปะแห่งการทำนายโชคชะตาจากภาพสะท้อนของดวงดาวบนผิวน้ำนะ ซึ่งดูจากบริบทหลายๆอย่างแล้วบาบิลอสเนี่ยก็แก่มากๆแล้วอายุหลายร้อยปีแน่ๆเสียงเนี่ยจะเป็นเสียงคนแก่เลยนะในด้านพลังเนี่ยโมนาบอกไว้ว่าอาจารย์ของเธอเนี่ยสามารถทำนายชะตากรรมของทั้งประเทศได้หรือทั่วทั้งทวีปแทแวะหรือแม้แต่โลกทั้งใบเนี่ยก็ทำนายได้หมดถามว่ามันประมาณไหนยกตัวอย่างคำทำนายของฟอนเทนเนี่ยที่บอกว่าน้ำจะท่วมเมืองเทพจะนั่งร้องไห้เนี่ยซึ่งอันเนี้ยเกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางหนีได้และไม่ใช่ใครจะทำนายเรื่องนี้ก็ได้นะต้องมาจากนักพยากรณ์ที่แข็งแกร่งเท่านั้นซึ่งบาบิลอสเนี่ยสามารถทำได้นะฮะ คืออันนี้โมนา confirm ว่าพูดถึงเรื่องการพยากรณ์การทำนายเนี่ยบาบิลอสคือที่สุดในเนื้อเรื่องตอนนี้แล้วนะฮะ คนต่อไปคืออีวานอฟนานะรหัสตัว J นะ เขาบอกว่าอีวานอฟนาเนี่ยเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลยไม่ได้ผ่านการฝึกฝนการต่อสู้ด้วยซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาจากโรงละครในจินตนาการบอกมาตรงๆเลยนะ เรื่องราวคือเธอได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งและตัดสินใจออกจาก Hexenzirkel เพื่อไปแต่งงานกับคนที่เธอรัก ก่อนวันแต่งงานเนี่ยทั้ง Alice บาบิลอสแอนเดอร์สดอเตอร์นิโคและแรนดอเตอร์เนี่ยก็ได้ส่งจดหมายถึงเธอโดยปลอมเป็นคำพยากรณ์เพื่อหลอกให้เธอมาพบกันในงานเลี้ยงน้ำชาเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าใครยังจำได้คือตอนอีเวนต์วินบลูมนั่นแหละที่พวกน้องคลีโมนาอาเบโดเนี่ยช่วยกันแก้ปริศนาในจดหมายจนมาเจอกับงานเลี้ยงน้ำชาของเหล่าแม่มดจดหมายที่ว่าเนี่ยก็เป็นจดหมายที่ Alice ส่งให้อีวานอฟนานี่แหละซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยอีวานอฟนาก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะเนื่องจากหมดอายุขัย เหลือไว้แค่เพียงชื่อตำแหน่งตัวอักษรให้กับศิษย์มาสืบทอดแต่ก็ไม่มีใครเลยที่ได้รับการยอมรับจาก Alice จนผ่านมาเป็นร้อยปีนะการมาถึงของสกาเลตที่เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของเธอเนี่ยทำให้ Alice สนใจในตัวเธอได้อีวานอฟนาเนี่ยก็ยังเคยเป็นนายกของเชสนายาด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างสนิทกับ Alice มากๆนั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับเจนะฮะ ต่อไปคนที่สี่นั่นคือ Enders Daughter รหัส M ตำนานไม่รู้จบเธอเป็นมนุษย์ธรรมดาเช่นเดียวกับอีวานอฟนาเป็นคนเมืองมอนสเตดด้วยนะแล้วก็เป็นผู้เขียนนิทานเจ้าหญิงหมูป่าเธอยังเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยสร้างซิมูลังค่าร่วมกับ Alice โดยคำอธิบายเนี่ยก็บอกไว้ว่าเธอเป็นเทพธิดาแห่งโชคชะตาผู้ควบคุมเรื่องราวและความปรารถนาทั้งปวงเธอมอบความรักและความเกลียดชังให้แก่เราสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือความตายและความหวังและเธอได้ใช้พลังของเธอเนี่ยสร้างตัวละครสมมุติดูรินขึ้นมา ถึงแม้ว่าบาเบลอสจะเตือนว่าดูรินอาจจะต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกับดูรินในโลกแห่งความเป็นจริงก็ตามนะ ก็คือมังกรที่เป็นบอสหลักของอีเวนต์นั่นแหละแต่ในตอนสุดท้ายเนี่ยดูรินก็ได้เป็นเพื่อนกับวันเดอร์ก่อนจะเดินทางไปด้วยกันและปัจจุบันนี้เนี่ยแอนเดอร์สดอเตอร์เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากเธอเป็นมนุษย์ธรรมดาอย่างที่บอกไปอายุขัยเนี่ยก็เลยสั้นกว่าสมาชิกคนอื่นๆนะก่อนตายเนี่ยเธอก็ได้ฝากหนังสือเจ้าหญิงหมูป่าไว้ให้พวกเขาเนี่ยสืบทอดส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อๆไปและตอนนี้เนี่ยหนังสือของเธอก็ยังอยู่นะคู่กับเด็กๆมายาวนานจนถึงปัจจุบัน คนที่ห้านะก็คือนิโคลนะรหัส N นะผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลงโอ้โหเป็นไง แล้วคนนี้เนี่ยอลิสบอกไว้ว่าเธอเป็นคนที่คอยศึกษาวิจัยเกี่ยวกับทิศทางและกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้และมีบางครั้งเท่านั้นที่เธอคนนี้จะปรากฏตัวดั่งผู้ล่วงรู้เพื่อมาชี้ความจริงแก่ผู้คนนะ ซึ่งคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราได้เจอกับเธอไปแล้วนะถึงสองครั้งด้วยแต่มาแค่เสียงครับครั้งแรกเนี่ยตอนอยู่ที่ซูเมรุเป็นตอนที่วอนเดอร์เนี่ยเขาไปเปลี่ยนข้อมูลตัวเองในเออร์มินซู นิโคเนี่ยก็รับรู้เรื่องนี้ และได้มาคุยกับนักเดินทางตอนท้ายๆเนื้อเรื่องนะซึ่งนิโคเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของต้นเออร์มินซูเช่นกันคือเนี่ยโอ้โหกลุ่มแม่มดนี่ต้องพลังขนาดไหนอลิสก็เหมือนกันนะ และอีกครั้งนึงเนี่ยเราก็ได้เจอกับนิโคในเนื้อเรื่องเมืองฟอนเทนเนื้อเรื่องหลักเลยด้วยนะตอนที่โมนาบอกว่าจะช่วยติดต่ออาจารย์เพื่อหาทางช่วยเราจากนั้นนิโคก็โผล่มาจะโผล่มาแค่เสียงกับถ้วยน้ำชาไพมอนเนี่ยถึงก็ตกใจเลยทีเดียวว่ามาได้ไงนะ เธอบอกว่าเธอก็แค่คนผ่านทางที่ตั้งใจรับคำขอจากศิษย์ของเพื่อนจากคำพูดที่ได้คุยกันเนี่ยนิโคก็เหมือนจะมาใบ้สิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับฟอนเทนประมาณว่าคำพยากรณ์เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคืออนาคตที่มองเห็นผ่านมุมมองของเทพเจ้า แต่ในมุมที่สายตาของเทพเจ้ามองไม่เห็นเนี่ยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ซึ่งอาจจะเป็นการใบ้ถึงสิ่งที่โฟคาลอสแอบทำโดยที่เทพเจ้าไม่รู้อยู่นั่นเองนะส่วนในด้านพลังของนิโคเนี่ยตอนนี้เท่าที่วิเคราะห์ออกมาได้เนี่ยเธอเป็นผู้ล่วงรู้โชคชะตาได้คล้ายๆกับนักพยากรณ์แหละแล้วก็รู้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเออร์มินซูและสามารถเข้าไปพูดภายในหัวคนอื่นได้ด้วยนะอาจจะเหมือนเชื่อมจิตอะไรแบบนี้นะ และด้านอายุโมนาบอกว่านิโคมีอายุมากกว่าอาจารย์ของเธออีกโอ้โหก็น่าจะหลายร้อยปีอยู่เลยสำหรับเรื่องของอายุ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในแก๊งนี้ที่เริ่มมีบทออกมานิดๆนะ ก็มาดูว่าในอนาคตนิโคเนี่ยจะมีบทอะไรมาเพิ่มอีกหรือไม่ มาถึงคนที่หกคนนี้ก็จะเห็นชื่อแอบบ่อยก็คือเรเนดอเตอร์หรือโกลนั่นเองนะรหัส R นะเธอคนนี้เนี่ยเคยอยู่ที่คานดีอาร์มาก่อน และด้วยความที่มันเป็นดินแดนใต้ดินนะไม่ค่อยมีสัตว์ตามธรรมชาติการเล่นแร่แปรธาตุก็ได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตนะเป็นศาสตร์ที่เรเนดอเตอร์คิดค้นขึ้นมาชื่อว่าศิลปะแห่งดินดำเป็นการก่อกำเนิดชีวิตนะโอ้โห เธอยังมีความเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติเมื่อห้าร้อยปีก่อนด้วยซึ่งนำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์อีคลิปส์ของคานลีอา และเป็นคนสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาจนมันระบาดไปทั่วทั้งแท่แวดเลยและตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักของเกมก็ได้เฉลยแล้วว่าเรเนดอเตอร์เป็นหนึ่งในห้าคนบาปที่ไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของ abyss ได้จนทำให้ในวันมหายนะเนี่ยห้าคนเนี่ยก็ได้หักหลังเดนสเลฟและทำการแบ่งพลังที่มากพอจะทำลายล้างโลกออกมาได้นะ ก็เลยกลายเป็นคนบาปและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือธรรมชาติที่แต่ละคนมีพลังอำนาจที่สามารถทัดทานโลกได้เลยอันนี้พี่เดนสเลฟบอกมาเองเลยนะ และตามคำบอกเล่าของสเกิร์กเนี่ยอาจารย์ของเธอชื่อเซอร์ตโลกิก็เป็นคนที่คล้ายกับเรเนดอเตอร์นะที่กำลังแสวงหาความสมบูรณ์แบบบางอย่างอยู่ซึ่งเซอร์ตโลกิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแก๊งคนบาปนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องพลังของเรเนดอเตอร์เนี่ยเธอเป็นแม่มดที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยมีอยู่บนโลกได้ ถึงขนาดที่เพื่อนๆของเธอเนี่ยบอกเลยว่า หากบนโลกนี้จะมีใครสักคนที่สร้างดอกพันธุ์ที่ไม่มีอยู่จริง ก็จะมีแค่เธอคนนี้แหละที่ทำได้นะ ผลงานที่เขาเคยสร้างไว้เช่น Rift Hound หรือไอตัวหมากัดกร่อนบ้าบอนะ สัตว์ร้ายแห่งสายเลือดอสูรที่สามารถกัดกร่อนเขตแดนของโลกได้ โอ้โห ตัวนี้ร้ายจริง สองคือดูรินนะมังกรเงาที่เปรียบเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งของเรเนดอเตอร์ ที่เคยเข้าโจมตีเมืองมอนสเตด แต่ก็มี Venti กับดาวลินนะไปร่วมมือกันสู้แล้วก็ปราบไปได้นะ แล้วก็ร่างของดูรินเนี่ยกลับหล่นลงไปที่ดราก้อนสปายทำให้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นพิษไปเลยที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็ สาม คือเอลินัสที่เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับ อายุมากกว่า ห้าร้อย ปีอีก เปรียบเสมือนท่านพ่อของเหล่าเมลูซีนทุกตัวในเมืองฟอนเทนเลยนะ แล้วก็สุดท้ายที่พูดถึงได้คืออัลเบโดนั่นเอง ที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับหลายร้อยคน และสุดท้ายเนี่ยก็มีเขาเหลือรอดคนเดียวอัลเบโดเนี่ยเรียกเรเนดอเตอร์ว่าอาจารย์เลยนะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุจนเชี่ยวชาญเลย แต่แล้ววันหนึ่งอาจารย์และลูกศิษย์คู่นี้เนี่ยก็ได้พบเข้ากับ artifact ชิ้นหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Heart of Naberius ที่ส่วนลึกของโลก หลังจากนั้นเป็นต้นมาอาจารย์ของเขาก็หายตัวไปเลย ทิ้งไว้เพียงกระดาษโน้ตที่เขียนข้อความเอาไว้ กระดาษโน้ตเขียนไว้ว่าให้อัลเบโดเนี่ยมุ่งหน้าไปยังมอนสเตดตามหา Alice เพื่อนเก่าของอาจารย์ และส่งจดหมายฉบับนี้ให้แก่เธอนะ เพราะฉะนั้นอัลเบโดเนี่ยจริงๆน่าจะมีข้อมูลของของคนเนี้ยเยอะเลยนะที่อาจจะยังไม่ได้พูดออกมานะ เป็นอีกหนึ่งตัวตึงที่คาดเดาไม่ได้เลยว่าอยู่ฝั่งไหน เพราะวีรกรรมที่ทำให้กับคานดีอาร์เนี่ยมันหนักเอาเรื่องเลย พี่เดนสเลฟนี่คือแค้นจัดเลยนะ เหมือนจะเป็นผู้ร้ายเลยนะ แบบในไงมุมมองของเดนสเลฟอ่ะ ก็เราดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะ ส่วนแม่มดอีกสองคนเจ็ดกับแปดเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะ คนที่เจ็ดเนี่ยมีการสันนิษฐานว่าอาจจะชื่อออกทาเวียที่ใช้รหัสตัวโอนั่นเอง โดยสรุปเนี่ยก็แปดคนเกี่ยวกับสมาคมแม่มดวันนี้พูดถึงไปหกแล้วก็ตายไปสองอีกสองคนเนี่ยไม่มีข้อมูลนะสเกลพลังแต่ละตัวนี่เวอร์จริงๆ คือเทียบกับอาร์คอนแล้วเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเวอร์กว่า ทีนี้เทียบกับไอราชามังกรอย่างนิวเลนเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะขนาดไหน ซึ่งบทบาทของกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็น่าต้องมารอดูกันต่อไป คือยังไม่ยังไม่เห็นหน้าสักคนเลยดีกว่านะ แต่ถ้ามาเนี่ยก็ขอมาเป็นตัวกาชาเถอะกลุ่มแม่มดแบบนี้เนี่ย ผมเดานะ ว่าหน้าตาดีแน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะมีคอนเซปต์คล้ายๆไอเดอะเฮอร์ต้าใน Star Rail เนี่ยชัวร์ๆนะเดอะเฮอร์ต้านี่คือแบบถือคาถายิงเวทอย่างนั้นนะต้องเป็นสักคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยแน่ๆเลยอ่ะโมเดลนั้นเลยเลยอ่ะ รอดูเลยว่า lakoi จะทายถูกไหมนะ <laughs> ก็นี่แหละก็คือข้อมูลต่างๆที่พอจะรวบรวมได้นะ ของกลุ่ม Hexenzirkel กลุ่มแม่มดสุดแกร่งแห่งโลก Genshin Impact นั่นเองนะ มีตรงไหนเพิ่มเติมหรือตัวลมบกพร่องไป ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย หรือคอมเมนต์ discussion พูดคุยกันก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ฟังมาจนจบเลยถึงตอนนี้นะ ค่อนข้างยาวใช้ได้นะ อยากดู topic ไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย